และเรื่องแรกที่ เพื่อนๆจะเล่าให้เราฟัง รออยู่ในสายแล้วนะครับปิดไฟสักนิดนึงนะครับมีสมาธิในการฟังปล่อยจินตนาการตามเรื่องของเพื่อนแล้วอรรถรสในการฟังความตื่นเต้นสยองขวัญจะบังเกิดเพิ่มขึ้นนะครับคุณเหวิน อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณเหวิน
สวัสดีครับพี่ครับ
ผมเรียกชื่อถูกไหม
ถูกต้องครับพี่ครับชื่อวันครับ
ถูกต้องนะ คุณเหวินชื่อแปลกดีนะครับ คุณเหวินเรื่องที่คุณเหวินจะเล่าเนี่ย เกิดขึ้นกับคุณเหวินเองหรือเปล่า
เกิดขึ้นกับผมเองแล้วก็เกิดขึ้นกับแฟนผมเองครับ
สองคนเลย
สองคนเคยสองคนเลยครับที่ประสบเหตุ
เหตุ นานหรือยังนานหรือยัง
ปีกายครับเดือนมีนา2556
ปีที่แล้วแหมภาษานี่ได้ใจเลยนะปีกลายนี่เอง
ใช่ ปีกายนี่
<laughs> โอเคพร้อมที่จะเล่าไหม
พร้อมครับพี่
พร้อมนะเสียงดังฟังชัดนะคุณเหวินนะ
โอเคครับพี่
โอเคจัดมาครับผมเชิญครับ
โอเคครับคือเรื่องนั้น มีอยู่ว่านะครับผมกับแฟนเนี่ยต้องการจะไปหาห้องเช่าอยู่
ฮะ ครับ
เราก็เลยเลือกที่จะไปดูที่ตึกนี้เพราะว่าเป็นใกล้สถานที่ทำงานของเราทั้งสองคนด้วย
ครับ ครับ
แต่ลักษณะของตึกจะเป็นตึกโทรมๆ
อือฮึ
แต่เราไม่มีทางเลือกคือจะต้องไปอยู่นี่แหละเพราะว่าใกล้ที่ทำงานที่สุดละ
ฮะ
ก็เลยไปดูแล้วก็ เราไปดูทุกห้องแล้วเราพอใจชั้น4ครับห้อง405
ฮะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมถูกชะตากับห้อง405มาก
อือฮึ
แฟนก็ยอมรับในการตัดสินใจของผมนะก็โอเค
อือฮึ
ก็เลยตัดสินใจพักอยู่ห้อง405เราอยู่ห้องนี้มาประมาณเท่าไหร่6 เดือนกว่า
ฮะ
เกือบ7 เดือนครับพี่
ครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ฮะ
ปกติทุกอย่าง พอจะเข้าสู่เดือนที่7นะผมปกติคือผมชอบทำบุญใช่ไหมครับพี่ก็คือว่า
ฮะ
ปีนี้ผมไม่มีโอกาสไปทำบุญคือไปถวายทานหรือไปถวายพระพุทธรูปที่ไหนเลย
ฮะ
เพราะว่าผมติดงานก็มีอยู่ทางเดียวคือจะต้อง สวดมนต์เจริญภาวนาเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ได้เหมือนกัน
ครับ
แต่มนต์ทั้งหมดผมก็ลืมไปแล้วผมก็เลย นำมนต์นั้นมาทวนใหม่ ผมก็ทวนไปได้3 วัน 4 วันเพราะมนต์มันเยอะต้องใช้เวลาระยะเวลาทวนนานพอสมควรก็ทวนไปประมาณ5 วัน
ฮะ
แต่สำหรับผมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผมนะครับ
ฮะ
แต่ คือว่าแฟนกับผมเนี่ยทำงานคนละกะผมจะอยู่กลางคืนแต่แฟนก็ กลางวันแล้วกลางคืนแฟนก็ไปนอนส่วนกลางวันผมก็จะไปนอนคือว่าเราจะไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน2 คน
ครับ
ทีนี้ผมมาทำงานที่ตลาดกลางคืน แฟนเขาก็กลับบ้านแต่ผมบอกแฟนไว้แล้วแหละว่าผมทวนมนต์นะแฟนก็โอเค
ฮะ
พอแฟนกลับบ้าน นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปถึงตึก10 บาท
ฮะ
มีผู้ชายแก่ๆใส่เสื้อขาวอยู่ในป่ามันจะมีป่าอยู่ข้างๆตึกเป็นป่ารกชัด ยืนโบกมือให้
อืม
โบกในที่นี้คือลักษณะกวักเรียกมือให้ไปหา
ฮะ
ช่วงนั้นมันตีหนึ่งแล้วเพราะแฟนเขาต้องมานั่งคุยกับผมเพราะว่าเราไม่มีเวลาให้กันอยู่แล้ว
อ่าอ่า
เขาก็เลยเสียสละเวลาตรงนี้อยู่กับผมถึงตีหนึ่งทุกวัน
ฮะ
ถึงกลับไปนอนอะไรทำนองนี้ก็เจอลักษณะนั้นแฟนก็เลย ใครมาเรียกตีหนึ่งก็ตึกนี้ก็หลับก็นอนกันหมดแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็รีบวิ่งขึ้นตึกแต่ก็ไม่ได้ถามวินมอไซค์นะครับว่าเขาเห็นหรือเปล่า ก็มาเล่าให้ผมฟังนี่คือแฟนประสบเหตุในครั้งแรก
ฮะ ฮะ
ครั้งที่สอง แฟนก็กลับไปเหมือนกันนั่งวินมอไซค์ พอขึ้นไปถึงชั้นที่สอง มีเสียงคนเดินตามข้างหลัง
อือฮึ
แฟนก็หยุดพอหยุดเสียงนั้นก็หยุด ก็ไม่ได้สนใจอะไรหันไปมองก็ไม่มีอะไร
อืม
ก็เดินมา ถึงชั้นสี่ที่จะเปิดประตู พอเดินมาเจอคนนั่งอยู่ที่บันไดที่จะขึ้นไปดาดฟ้า
อือฮึ
เพราะว่าตึกนี้มันมีแค่สี่ชั้นพอชั้นผมชั้นที่สี่แล้วก็คือ ขึ้นไปมันจะเป็นดาดฟ้าแล้ว
ครับ
แต่ดาดฟ้าเนี่ยจะถูกล็อกกุญแจไว้คือถ้าจะไม่มีสาเหตุอะไรคือเขาจะไม่ให้ใครขึ้นไปมั่วหรือไปเล่นอะไรทั้งนั้นยกเว้นว่าเขาจะไปดูบาร์น้ำอะไรทำนองนั้น
ฮะ ฮะฮะ
ก็คือว่าเจอผู้หญิงนั่งอยู่ผมยาว ยาวยาวมาก
อืม
ก็คิดว่าเป็นผู้หญิงห้องที่อยู่ใกล้ๆประตูเพราะชั้นสี่มีผมกับอีกห้องหนึ่งอยู่แค่สองห้อง
ครับ
ก็คิดว่ามานั่งอยู่หรือเปล่าก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่เหมือนมีอะไรสะกิดใจให้หันไปมองอีกทีพอหันไปมองเขาหันหน้ามา มันหน้าเขาเป็นเลือดครับ เต็มไปด้วยเลือด
น่า อา
เขาจะยิ้มก็ไม่ใช่ คือเหมือนจะแยะยิ้มให้
ๆยิ้มเย็นๆอย่างนั้นเหรอ
แฟนก็ตกใจ อะไรนะครับ
ยิ้มเย็นๆจะเยือกอย่างนั้นเหรอครับ
ไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ถามแฟนแน่ชัดแต่แฟนบอกว่าลักษณะเป็นสยะเป็นสยะยิ้มอะไรทำนองนี้
อาๆครับๆ ครับครับ
ก็ไขกุญแจเข้าห้อง แบบลนลานนะพี่กุญแจตกสองรอบสามรอบ
อาๆ อาๆๆ
พอจับมาครั้งที่สี่จะไขอีกรอบหนึ่ง หันไปมองคือว่ากลัวเขาจะมาหาอะไรเงี้ย
อือ
มันไม่มีแล้ว
ครับ
มันคือความว่างเปล่า
ครับๆ
คือถ้าเป็นคนถ้าวิ่งขึ้นดาดฟ้ามันก็ไม่ได้เพราะดาดฟ้าเขาล็อกไว้ตลอดเวลา
ครับ
มีกุญแจล็อก
ครับ
และถ้าจะผ่านเขาก็ต้องเดินผ่านตัวเขาเพราะระยะห่างมันแค่เมตรเดียวเอง
อืม
แต่นี่เขาหายไปไหนแฟนเนี่ยก็คือเมื่อรู้ตรงนั้นก็ไขประตูแล้วรีบปิดประตูเข้ามาแล้วตอนเช้าไปเล่าให้ผมฟัง
ครับ
เรื่องสองเรื่องนี้ผมยังไม่เชื่อนะผมคิดว่าตาฝาดทำงานหนักอะไรทำนองนี้ผมก็ว่าเขา
อืม อืมๆ
พอวันที่สามเนี่ยหนัก วันที่สามที่แฟนประสบ ก็ลักษณะเดียวกันกลับบ้านขี่วินมอเตอร์ไซค์ไปลักษณะเดียวกัน
ฮะ
แล้วขึ้นไป ที่นี้ไม่ได้เจอข้างนอกนะครับเปิดเข้าไปข้างใน
ไหนไหน
คือในห้องครับคือว่าแฟนเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ทำการทำธุระส่วนตัวอาบน้ำทุกอย่าง
โอ้ อา อือหือ
แล้วก็นอน ก็เปิดไฟนอนแต่แฟนเนี่ยผมขอบอกนิดนึงว่าเขามีเซนส์เรื่องนี้อยู่แล้ว
ฮะฮะ
ผมลืมบอกไปว่าทำไมอะไรทำนองนี้
ฮะ
คือมีเซนส์อยู่แล้วแล้วเขาก็เป็นคนจิตใจแข็งกว่าผมมาก เขาก็นอนอ่านหนังสือ ตรงเพดานครับ
เพดานห้องเหรอ
เขาคือว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เอาโทรทัศน์ลง ก็เลยไม่มีอะไรดูต้องเอาหนังสือมาคือมาอ่านก่อน คือเขามองไปที่เพดานคือตาคือมองไปที่เพดานคือเขาจะนอนแล้ว มันมีหน้าผู้หญิงโผล่มาตรงเพดาน
อ้าย
ไอเพดานห้องน้ำไม่ใช่ผนังเพดานข้างบนเลย
ครับครับครับ
แล้วผมนั้นก็ย้อยลงมา
โอ้โห
ตานั้นนะคือหนึ่งมองอยู่
ฮะ
เขาจะกรีดเขาก็กรีดไม่ออก
ฮะ
แต่ผมยอมรับว่าแฟนผมคนนี้ใจแข็งมาก
ฮะ
ถ้าเป็นผมผมวิ่งแหละ ก็คือว่าเขาก็เลยหันหน้าหนีแล้วก็ คุมหัว ผ่านไปประมาณสัก5
คุมโปงอะนะ
นาทีอ่ะตัวเขาสั่นก็หันมามองอีกทีอ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ย
แล้วทีนี้เขาก็เหมือนว่าเขาจะอยู่ไม่ได้คือเขาจะสวดมนต์ละแต่เขาก็ ไปปิดไฟแต่ไฟห้องน้ำไม่ปิดนะคือเปิดสลัวไว้
ครับครับ
แล้วก็เปิดบานเกล็ดดังนั้นไฟห้องน้ำมันจะส่องเข้ามาข้างในจะกลายเป็นลักษณะสลัวสลัว
ครับครับ
แล้วก่อนเขาจะนอนเขาชำเลืองเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ที่ประตูที่จะไปห้องน้ำ
เออ
ทางที่จะไปห้องน้ำ
อา
แล้วเขาหันไปมองแต่เขาหันไปมองเขาก็เจอผู้หญิงผมยาว
คนเดิม
ยื่นมือมาแตะที่แขนเขา
คนเดิมใช่ไหม
ไอ้ตรงนี้ผมไม่ได้ถามเขาว่าคนเดิมหรือเปล่าแต่
อา
ยื่นมือมาแตะแฟนผม
โอ้โฮตาย ครับๆ
แล้วก็ผมยาวแล้วก็ ค่อยๆหันมาแต่ไม่เต็มหน้าใช้ลักษณะแค่ว่า หันมานิดเดียวแฟนผมอยู่ไม่ได้ก็คือคุมตัวทั้งตัว
ครับ ครับ
ก็คือนอนตัวแข็งอยู่นั่นคือคืนนั้นคือไม่หลับเลยนอนตัวแข็ง
ครับ
คือจะโทรหาผมคือสติสตังเขาก็ไม่มีแล้ว
ครับๆ
แต่สักพักหนึ่งพอนอนไปเขาหันไปดูอีกทีผู้หญิงคนนั้นก็ไม่อยู่ละ
เออ
แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เลยเขาต้องวิ่งลงมาหาผมที่ทำงานของผมในระยะเวลาตีสี่
อืม
ในเวลาตีสี่นะคือว่า เขานอนหันติดกำแพงเลยเพราะเขากลัวแล้วเขาไม่หันไปทางห้องน้ำแล้ว
ครับๆ
มีเสียงคนเดินเข้ามาในห้องหลายคน แล้วมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดว่าวันพระเนี่ยพรุ่งนี้จะเข้ามาฟังเขาสวดมนต์ได้หรือไม่เพราะเรามากันเยอะ
โอ้ตาย พูด
เพราะว่าเราจะมา ฟังเขาได้หรือไม่แฟนผมตกใจมากครับ
ขนลุก ครับครับ
คือแบบว่าแทบช็อกเลยก็เลยว่าหันไปมองโทษทีนะพี่แทนที่จะไม่เจออะไรมันเป็นเงาทั้งนั้นเลยอะอยู่ในห้อง
ตรงหน้าประตูตรงหน้าห้องน้ำใช่ไหม
ก็คือไม่น่าห้องน้ำก็คืออยู่ในห้องเลยเพราะว่าไฟห้องน้ำมันสลัวมันส่องมาอยู่แล้ว
โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า เยอะเลยเหรอ
เขา เลยตัดสินใจกัดฟันครับวิ่งฝ่าเงาพวกนั้นออกมาแล้วเปิดประตูวิ่งลงมาหาผมที่ตลาด
อ๋อ
แล้วขอนอนกับผมที่ตลาด
โอ้โหคุณเอ้ย
ผมก็ตัดสินใจให้เขานอนถึงว่ากฎระเบียบวินัยของที่นี่ห้ามคนนอกมานอนก็ช่างแต่ผมก็ต้องเอาความปลอดภัยของแฟนไว้ก่อน
ฮะ ฮะฮะ
แล้วผมก็เชื่อแล้วว่าแฟนน่าจะเจอจริงๆเขาคงไม่มาโกหกอะไรเราหรอกอะไรทำนองเนี้ย
ฮะฮะ
แฟนก็เลยว่าขอกลับไปอยู่คลองเตยสัก 4-5 วัน
ฮะ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าเราจะย้ายห้องแล้วแต่ในใจหนึ่งคือว่า เขามาขอเขาจะมาฟังถ้าเราจะย้ายมันก็ยังไงอยู่ในใจของผมก็ยังมีเมตตาอยู่
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าวันพระจะฟังผมก็เลยตัดสินใจอยู่คนเดียวแล้วผมก็บอกว่าวันพระเนี้ยจะสวดมนต์
โอ้โห
เป็นยังไงเป็นกันผมก็เลยตัดสินใจ เลิกงานช่วง 9 โมงผมก็กลับไปที่ห้อง
ครับ
แต่แฟนผมไปอยู่คลองเตยแล้วนะครับตอนนี้ผมไปจนคนเดียวคือตอนนี้ไม่เกี่ยวกับแฟนแล้วเป็นคิวของผมที่ต้องไปจน
ครับครับ ครับ
กับเหตุการณ์นี้เองพอผมกลับไปที่ห้องปุ๊บ ผมก็ต้องนอนพักผ่อนก่อน ประมาณบ่ายโมงผมก็ตั้งนาฬิกาไว้ผมจะตื่นมาสวดมนต์แล้วก็จะกรวดน้ำให้พวกเขาที่มาขอถ้าเราไม่กรวดน้ำไม่อะไรถ้าเราอยู่ต่อเนี่ยเขาน่าจะหลอกแฟนมากกว่านี้เราจะอยู่กันไม่ได้ดังนั้นเราต้องทำให้เขาเขาจะได้ไม่หลอกเรานั่นคือความคิดของผมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลย แล้วช่วงผมนอนอยู่อะพี่
คือตอนสายๆถูกไหมนอนตอนสาย
ได้นอนในสายแล้วตอนเที่ยงมีคนมากับแอมให้ตื่น
ๆครับ
แต่ในใจตอนนั้นเมื่อได้หลับไปแล้วความคิดผมเปลี่ยนแล้วผมไม่สวดแล้ววันนี้ผมขี้เกียจ
อืม
เขากับแอมให้ตื่น ผมก็ตื่น ผมก็ใครมากับแอมที่หูเหมือนมันก็แอมใส่หูเราเป็นเสียงผู้ชาย
อ่าอ่า อ่า
เราก็ไม่สนใจทีนี้เราหลับต่อ เขามาจับนิ้วแต่เป็นผู้หญิงนะ
ฮะฮะ
คือมาอำ แล้วใช้มือดึงลิ้นเราออกมา
จริงดิ ตอนนั้นหลับหรือตื่น
ดึงลิ้นของแต่ดึงออกมาไม่เยอะนะดึงออกมานิดเดียวตอนนั้นผมใช้บนมนบทไหนเป่าเขาเขาไม่ไปผมเลยใช้อิติปิโสรัตมาลา108ท่องไปแค่วัดเดียวเขากระเด็นไปที่ตู้ แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมก็เลยบอกว่า ผมก็เลยสะบัดออกไปว่าอะไรวะเนี่ยจะหลับจะนอน เสียงเขาตบตู้มันไม่พอใจ
อืม
ผมก็เลยมานึกพิจารณาอีกทีว่าเราเป็นคน
บอกเอง
บอกเองสัญญาว่าจะสวดมนต์ให้เขานี่แล้วเราจะมาเห็นแก่ความสบายแค่วันนี้วันนี้วันเดียวเองเราทำให้เขาเถอะ
ว่าจะสวด เออ เออเออ
ก็เลยตัดสินใจทำก็เลย อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินแล้วจานผมก็วางไว้ตรงนั้นนะเพราะว่าแฟนไม่อยู่ไม่มีคนล้างหรอกผมก็วางไว้คาไว้งั้นน่ะแล้วทีเนี้ยผมทำธุระอะไรเสร็จผมก็เตรียมตัวมาสวดมนต์แต่ตอนเข้ามาตอน9
ครับ
โมงนะผมไม่ได้ล็อกประตูนะ
ฮะ
ลืมบอกไปผมก็ทำอะไรเสร็จแล้วผมก็จะไปปิดพัดลมให้เหลือเบอร์ 1เพราะถ้าเปิดเบอร์ 3เนี่ยมันจะเป่าเทียนดับ
ครับ
ผมจะให้เหลือเบอร์ 1มันจะทำให้เทียนไม่ดับเพราะผมต้องจุดเทียนจุดธูปด้วยเป็นพิธีการ
ฮะ
แล้วผมก็กำลังจะยื่นมือไปล็อกประตูพอผมจะยื่นไปล็อกประตูผมตกใจครับประตูมันถูกล็อกไว้หมดแล้ว
ล็อกไว้หมดแล้วหมายความว่าล็อกลูกบิด
ล็อกลูกบิดแล้วก็สลัก2 ตัวใครมาล็อกให้ผมครับผมตกใจ
เออ
เนี่ยตรงนี้ผมตกใจมาก ตรงนี้ผมก็เลยเอาละ เป็นคิวของเราแล้วจริงๆเราก็คิดอยู่แค่นั้น
อ่าฮะ
แต่ยังไงเราต้องผจญ ต้องสวดมนต์ตั้งแต่บ่าย 2จนถึง2 ทุ่มเนี่ย8 ชั่วโมง
โห สวดยาวขนาดนั้นเลย
สวดยาวครับเพราะว่ามนต์ต้องใช้ความเพียรมากมนต์ตรงนี้เขาถึงจะหลุดกัน
ครับ
เพราะมนต์ยาวจริงๆก็ผมก็ตั้งเทียนตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ต้นเจ้าแม่กวนอิมที่ผมตั้งไว้ในกระถางดอกไม้ของบูชาพระ
ฮะ
ถูกเขย่าสั่นเอง
โอ้โห
ทั้งๆที่พัดลมเปิดเบอร์ 1นะครับพี่
ฮะฮะ
แต่มันเหมือนมีมือคนไปเขย่าต้นไม้ให้สั่น
อ่าอ่า
ผมก็ตรงนี้ผมแขวนพระผมเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ผมก็มั่นใจในพุทธานุภาพของพระองค์นี้พอตัวผมก็พอมีพระองค์นี้ผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วผมแขวนพระเครื่องผมเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ก็มีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งที่ผมต้องบูชา ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าผมก็จุดเทียนผมไม่สนใจอะไรแล้วแต่ไฟผมปิดเรียบร้อยนะ
ฮะ
แล้วก็เปิดแค่ไฟห้องน้ำไว้แล้วผมก็สวดมนต์ไป สวดไปได้พักหนึ่ง ผมปิดมุ้งลวดอะไรไว้หมดแล้วนะพี่
ฮะ
การยุงเข้ามากัดมารบกวนอะไรเรา
ฮะ
มุ้งลวดเปิด ช่วงประมาณบ่าย
ฮะ
3แดดยังร้อนๆอยู่เลยนะพี่
เปิด เปิดเหมือนมีลมพัดเปิดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันเสียงคนดันครับแกะ
อ๋อ
แล้วมันแง้มออกมานิดนึงอ่ะ
อืม
ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ใจเพราะเราได้ยินเสียงแค่นั้นแต่ผมตกใจที่ผมแต่ปากผมก็ยังสวดไปนะแต่ผมก็ยังฉุกคิดขึ้นมาว่าก็เราล็อกสลักแล้วทำไมลมพัดแค่นี้ทำไมถึงเปิด
อืม อ่าอ่า
ก็ไม่ได้สนใจอะไรเราสวดไป
อืม
จนถึง5 โมงเย็นครับ มันมีเสียงคนน่ะเดินอยู่ในห้อง
ฮะ
ไม่รู้ว่าเข้ามาตอนไหนผมยังไม่รู้เลย คือเป็นเสียงลักษณะเท้าเพราะพื้นมันเป็นพื้นกระเบื้องผมยังไม่ได้ปูเสื่อน้ำมันเป็นเสียงสัก
อ่า
ๆเราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร มาก็มาเพราะว่าเราก็พร้อมอยู่แล้วแต่เราสวดไปได้เยอะแล้วล่ะ5 โมง จนถึง6 โมงเย็น มันมีเสียงใช้มือเคาะที่ปลายเตียงเพราะผมขึ้นนั่งสวดบนเตียง
ครับ
เตียงนอน เคาะตรงปลายเตียงเพราะเตียงมันเป็นไม้อัดเคาะปึ้งปึ้งปึ้ง
ฮะ
ห่างกันแค่ไม่ถึงเมตร
ฮะ
ผมหันไปมองครับ แต่ไม่มีอะไรคือความว่างเปล่า
อา
ผมก็สวดต่อ แล้วสิ่งที่ตกใจที่สุดอะไรไหมรู้ไหมครับพี่
มีอะไรฮะ
เป็นเสียงเหยียบจานที่ผมกินข้าวตอนกลางวันก่อนจะสวดมนต์
เออ
เหยียบคือลักษณะจานวางอยู่แล้วเป็นคนเหยียบคือเหยียบแล้วอีกด้านหนึ่งมันจะขึ้นจะตกขึ้นแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขายกเท้าแล้วจานมันก็ดังแบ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 งอะไรประมาณนี้
กระดก เออๆๆๆๆๆๆ
ห้องผมไม่มีตุ๊กแกไม่มีหนูนะพี่มีแต่จิ้งจก
แล้วตุ๊ กแกหนูก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ผมนี่คือเสียงคนคือเสียงของการเหยียบคือเหมือนกับว่าเขาพลาดไปเหยียบอ่ะ
อาๆ อาๆ
ผมเลยหันไปมองแบบขนผมลุกไปหมดแล้วว่า จานมันไม่ได้อยู่ที่เดิมครับมันไปอยู่ปลายเตียงเลยมันถูกกิ้งไปนู่นอ่ะ
เออ
ตอนนั้นอ่ะผมตัดสินใจแล้วว่าจะสวดดีหรือจะวิ่งหนีแล้วตอนนี้
ฮะ
แต่ในใจผมก็คิดว่ามาถึง6 โมงแล้วอีก2 ชั่วโมงเอง
อืม
ก็เลยกัดฟันสวดสวดไปนี่ใกล้จะจบนะครับพอประมาณ1
ฮะ
ทุ่มมันมืดแล้ว
อืม
ก่อนจะจบ ผมได้กลิ่นเหม็นเน่าในห้องเหม็นขึ้นเรื่อยๆเหม็นขึ้นเรื่อยๆ
เออ อืม
กลิ่นเหมือนไอ้อะไรนะของซากศพซากสัตว์ที่มันตายอืดอ่ะ
ครับๆๆ
ผมเหม็นเท่าไหร่ผมก็กัดฟันสวดเพราะมันใกล้จะจบแล้วยังไงเราก็ต้องทำให้เสร็จเราจะไม่ทิ้งความ
ครับ ครับ
ไอ้สิ่งที่เราตั้งใจให้มันล้มลงกลางคันผมก็ตั้งใจสวดไป
ครับ
จนไปถึง บทแผ่เมตตาผมก็โอเค ผมก็กรวดน้ำพอผมกรวดน้ำให้พวกเขาเสร็จ มันขนลุกตั้งแต่แผ่นหลังอะจนมาถึงผมอะ
อาๆ
แล้วผมมันตั้งนะครับจ้องผมกรวดน้ำอะกรวดน้ำแล้วอะ
ครับ ครับ
ตั้งแล้วมันไม่ลงสักทีครับพี่
ครับ
สักพักนึงอะถึงลง แล้วตอนนั้นอะกลิ่นน้ำอบเข้ามาในห้อง
อืมๆ
เป็นน้ำอบของสมัยก่อนอ่ะเป็นน้ำอบที่หอมมากๆแบบว่าถ้าได้กลิ่นแล้วติดใจมากเป็นน้ำอบที่หอมจริงๆเพราะเมื่อกี้มีกลิ่นเหม็นเข้ามาแต่นี่เป็นน้ำอบก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้าง
ครับ ครับๆ
แล้วพอผมกวดอะไรเสร็จผมก็เอา ที่กรวดน้ำอ่ะไปเทรดน้ำต้นหยกมงคลที่อยู่ระเบียง
ครับ
แล้วผมก็เดินเข้ามาในห้องก็เป็นระยะเวลาประมาณทุ่ม 15แล้วแหละ
อือฮึ
แต่ผมรู้สึกปวดขาคือผมทำสวดให้เสร็จแล้ว ก็ถือว่าเราชนะแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับ
โอเคผมก็มานั่งเหยียดขาบนเตียง
ครับ
ผมก็ปิดมุ้งลวดไว้ ผมนั่งเหยียดขาประมาณ10 นาที พอหลังจาก10 นาทีอ่ะผมก็ว่าผมจะอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานแล้วแล้วก็จะโทรบอกแฟนแล้วว่าทำให้เขา เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสียงคนเดินออกจากมุ้งลวดอะไรที่เป็นสิบสิบคน
โอ
ต่อหน้าต่อตาแล้วผมเปิดสวิตช์ไฟเรียบร้อยแล้วนะสวิตช์ไฟในห้อง
้ เดินออกจากมุ้งลวดนี่หมายถึงเดินยังไง
คือเดินลากเท้าซอยเท้าแต่ไม่ใช่ใส่รองเท้านะเป็นลักษณะของเท้าคนเปล่า
เออเออเออ คือเดินผ่านออกประตูไปเหรอ
ๆลักษณะแบบ ประตูหลังนะครับพี่ไม่ใช่ประตูหน้า
อ๋อตรงระเบียงนะ
ถ้าเดินออกตรงระเบียงระเบียงชั้น 4พี่ก็รู้อยู่แล้วออกพอเป็นออกระเบียงไปมันก็คือ มันออกไปไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นสุญญากาศเพราะมันสูงแล้วชั้น
ก็คือตกตึกอะ เออเออเออ
4แต่ก็เดินออกไปนั้นเสียงเดินลากเท้า ก็10-20 คนครับ
ครับ
ผมตะลึงอ่ะพี่ผมตัวแข็งอ่ะขนาดเปิดไฟแสดงว่าเขานั่งอยู่อีก10 นาที แล้วเขาก็เดินออกไป
ใช่ใช่
ผมทำแบบนี้15 วัน เพราะผมว่ามีความรู้สึกว่าผมได้ช่วยเหลือเขาผมดีใจผมทำต่อไปอีก15 วันแต่แฟนกลับมาแล้วก็อยู่ก็ไม่มีอะไรแล้วพอถึง15
เออ
วันนะแฟนกลับไปแฟนฝันเห็นว่าตึกตรงนั้นเป็นลานกว้าง
ครับ
แล้วมีคนวิ่งเล่นสนุกสนานกัน แล้วคนพวกนั้นใส่ชุดสีขาวมีประมาณ 40-50 คน
โอ้
แล้วก็ยิ้มมาที่เขาแล้วก็มีคนหนึ่งอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นตัวแทนมั้งเขาเดินมาเขาบอกว่า ขอบใจมากนะหนู แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าขอบใจอะไร
ครับครับครับ
เขาแบมือมามีเลขอยู่6 ตัว แฟนจำได้หมดนะครับจดใส่กระดาษไว้ด้วย แล้วมาขอผมเล่นหวยด้วยผมก็ไม่ให้เล่นเพราะผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ผมถือว่าผมไร้สาระ
ฮะฮะ
คือว่าผมถือว่าเรื่องนี้เป็นไร้สาระเพราะว่าเราทำมากินสุจริตคือสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมครับผมก็เลยอย่าเลยซื้อไปไม่ถูกมาก็เสียตังค์เปล่า
เออเออ
อะไรทำนองเนี้ย พี่รู้ไหมครับพอรางวัลที่ 1ออกมา มันตรงเพลงทั้ง6 ตัวเลย
โอ้โหคุณพระช่วย
ไม่ได้ซื้อพี่
โอ้โห
ดวงคนจะไม่ได้
โหมัน
ตั้งแต่วันนั้นมาก็คือว่าเขาไม่มา มีผีไม่มีลักษณะของสัมภเวสีอะไรมาหลอกหลอนอีกเลย
สุด สุดสุดอะผมว่า
ก็ถือว่าทุกอย่างจบลงแค่นั้นก็คือว่าทุกวันนี้ผมก็ยังสวดนะแต่ก็ไม่มีอะไรมาให้เห็นอีกเลย
ครับ ดีครับ อาจจะ คือผมเคยพูดไปเมื่อสัก2-3 อาทิตย์ที่แล้วว่าเวลาที่เราสวดมนต์เนี่ยสิ่งที่เป็นมงคลมักจะเข้ามาหาเรา
ใช่ครับพี่
เพราะปกติเนี่ย หลวงพ่อหลวงพี่จะสวดมนต์ในโบสถ์ในที่ทำสังฆกรรมแต่ถ้าหากว่าเทวดาโน้นนั่นนี่ก็จะไปฟังในวัด แต่ถ้าหากว่าสวดข้างนอกเนี่ยไม่ใช่วัดก็อาจจะมีอื่นๆมาแบ่งมาปันมารับผลบุญนี้แล้วผมก็เชื่อว่าสิ่งที่คุณเหวินสวดมนต์เนี่ย
ใช่ครับ
เขารู้ว่าคุณเหวินสวดมนต์อยู่แล้วเนี่ยเขาอาจ ไม่ใช่เขาอาจละเขาอยากต้องการเขาต้องการที่จะได้ บุญบารมี ตรงส่วนนี้ แล้วเขาก็ได้จริงๆแล้วเขาก็หลุดพ้นกลายเป็นคนชุดขาวที่มีความสุขเขาอาจจะเป็นในวันที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นสัมภเวสีที่ถูกทอดทิ้งอยู่ที่นั่นไม่มีใครแบ่งปันส่วนบุญมาให้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะ
ก็หน้าตาเขายิ้มแย้มแจ่มใสที่อยู่ในความฝันแฟนนะ
ฮะ
แล้วก็แบมือมามีเลขอยู่6 ตัวแฟนก็จำได้หมดตื่นเช้ามาก็จดใส่หนังสือไว้อะไรทำนองเนี้ย
อืม
ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาบอกหวยจริงๆก็คิดว่าอะไรเป็นฝันไร้สาระด้วยคือเข้าใจกันหลายอย่าง ก็เลยเป็นแบบนั้นจริงๆ
ถือเป็นประสบการณ์ในการ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเหวินและแฟนที่แบบผมว่าเลอค่ามากนะ
ใช่แล้วว่าผมทุกวันนี้ผมเห็นคุณค่าของมนต์ว่ามีความหมายจริงๆเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าท่องไปก็อย่างนั้นแหละพอพวกเนี้ยสื่อให้เห็นว่ามันมีความสำคัญกับพวกเขาผมเลยรู้ว่ามนต์ยังมีความสำคัญจริงๆ
เลอค่ามาก ผมถาม ฮะ คุณเหวินครับ คุณเหวินบอกว่าคุณเหวินสวดมนต์เนี่ยตั้งแต่ประมาณบ่ายโมง จนถึง
ไม่ใช่บ่ายโมงครับบ่ายสองครับ
บ่ายสองมาบ่ายสองถึงสองทุ่มร่วม6 ชั่วโมงในการสวดมนต์มีบทไหนมั่งครับนอกจากอิติปิโสที่คุณว่าไว้
คือว่าผมสวดมนต์เนี่ยจนถึงสองทุ่มเนี่ยผมเริ่มสวดพระภิกขุปาติโมกข์
ฮะ
12ตำนานคือผมสวดนี้ผมไม่ได้เปิดหนังสือดูนะครับ
ฮะ
ที่ผมจะหนังสือมาวางไว้แล้วช่วงที่ผมลืมอ่ะผมจะพลิกไปดูแค่ตัวเดียวแล้วก็ปิดต่อ
ฮะ
ผมสวดก็มีพระภิกขุปาติโมกข์12ตำนาน นะครับ
ฮะ
ชินบัญชร แล้วก็ชินบัญชรพระหงส์มหากา
ฮะ อือฮึ
นะครับอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์มงคลจักรวาลใหญ่
อือฮึ
พระสหัสนัย
อือฮึ
พระสหัสนัยแล้วก็อิติปิโสรัตนอิติปิโสรัตนมาลา108
อือฮึ
ธรรมจักรกัปวัตนสูตรยอดพระกันไตรปิฎก อักรวัตสูตร
อือฮึ
แล้วก็ธารณะไตรฤทธิ์
คุณสวดเป็นเล่มระดับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือพระไตรยานชินบัญชรของสมเด็จโตเป็นคาถาปลดกรรมปลดเวรปลด ไอสัตว์นรกสัตว์อะไรให้หลุดพ้น
คุณเหวินสวดรอบเดียวหรือว่าสวดทั้งหมดนี้แล้วก็วน
ก็คือว่าสวดรอบเดียวเลยครับเพราะว่าแค่ภิกขุปาติโมกข์ก็กินเวลาเป็นชั่วโมงแล้ว
ฮะ
เพราะว่าที่พระก็สวดกันในโบสถ์ในวัน15
เพราะถ้าเป็น
ค่ำตอนเข้าพรรษานะครับโบสถ์นั้นแหละ
ฮะ ผมว่า
ก็
บท ถ้าเป็นในหนังสือคุณน่าจะสวดเป็นภาษา300-400 หน้าเลยนะ
ใช่ครับแล้วเข่าผมเสื่อมนะทุกวันนี้เพราะว่าผมนั่งแล้วผมขยับไม่ได้คือในลักษณะที่สวดนั้นคือถ้าปวดฉี่หรือว่ามีธุระอะไรคือไปไม่ได้ต้องนั่ง จนกว่าจะถึงสองทุ่มเพราะมันจะเสียพิธีการ
โอ้
ผมก็เจ็บ
คุณไปเรียนมาจากไหนเนี่ยคุณเหวิน
เข่าอยู่ ฮัลโหลครับ
คุณเหวินไปเรียนมาจากไหน
ผมเคยบวชอยู่จังหวัดตราดแต่ผมไม่ได้บวชสายปฏิบัตินะผมบวชเรียนบาลีแล้วผมก็มีความศรัทธาในมนต์ผมก็เลยฝึกสวดมา
คุณเหวินเป็นคนเหนือปะ
ผมเป็นคนแปดริ้ว
อ๋อ ผมเรียกมนมนผมก็เหมือนเป็นคนเหนือเลย
ผมเป็นคนแปดริ้วตอนแรกผมไม่มีความเชื่อพวกนี้หรอกแต่ผม โอกาสที่เราจะไปทำบุญที่ไปถวายพุทธรูปทองคำเพราะเราไม่มีเงินขนาดนั้นนะแต่เขาบอกว่าบุญที่ได้บุญเยอะที่สุดในศาสนาพุทธคือการเจริญภาวนาจะได้มากกว่าการถวายทานอีก
ฮะฮะ ครับ
ผมก็เลยเน้นการเจริญภาวนามากกว่า
อนุโมทนาครับหลวงพี่
ที่ตอนนี้ผมก็ทำตัวอย่างปุถุชนนั่นแหละแต่ผมก็ไม่ให้ใครรู้นะถ้าใครรู้เดี๋ยวเขาว่าผมเป็นบ้าอะไรทำนองเนี้ยผมก็พยายามเก็บไว้ก็มีรายการพี่แหละที่รู้
สุดยอด สุดยอด ถื อเป็นประสบการณ์ที่แฟนๆชาว The Shock จะได้มีโอกาสแบ่งปัน คือถ้าเกิดเราเชื่อว่าเรื่องผีวิญญาณมันมีอยู่จริงเรื่องของมนต์ที่เป็นธรรม ผมว่าก็น่าจะมีอยู่จริงแล้วฟังแล้วเพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นสวดมนต์สักบทก็เป็นมงคลกับชีวิตเหมือนกันถูกไหม
เป็นมงคลมากครับพี่
เนาะเนาะ
เป็นมงคลมาก
ยอดเยี่ยมที่สุดเลยคุณเหวินขอบคุณมากเป็น25 นาทีที่อิ่มเอมเหลือเกิน
ครับขอบพระคุณมากครับสำหรับคำเชิญชวนแล้วก็ผมขอบคุณรายการของ
ขอบคุณครับ
พวกพี่ๆมากนะครับที่ให้ผมได้ถ่ายทอดประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของผมให้ทุกคนอีกหลายคนได้ฟังว่ามนต์บางครั้งก็ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีมนต์ขลังอยู่ในตัวจริงๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะครับต้องบอกว่ามนต์บางครั้งก็มีความศักดิ์สิทธิ์ขอแก้ประโยคนี้เป็นมนต์มีความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับ ตีหนึ่งกับอีก32 นาทีเบรกแล้วพี่แจ็ครออยู่ในช่วง The Shock ย้อนยุคนะครับคุณนิ่มเล่ากับพี่แจ็คเมื่อ ปี 2551 ที่ FM 102 หลังเบรกกลับมาติดตามครับ